สวัสดีครับผม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่สวนนะครับ ประมาณ สี่โมง ลมเริ่มมาแล้วลม พายุ ต้นทุเรียนโยกเลยครับผม เริ่มมาแล้วครับผม พายุ นะครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมืดมาแล้ว นี่ อยู่ที่สวน ทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม เสียงลมมา ฝากกดติดตาม แล้วก็ กดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆครับ เราจะมาดู ต้นทุเรียนนะครับผม ตอนออกดอก ออก ออกดอกมามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม ปีหน้านะครับ ใครสนใจนะครับ ก็มาครับสวนผมนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอกันทรลักษ์นะครับผม จังหวัดศรีสะเกษ บ้านแจงแมง ตำบลชำ ปีหน้าก็จะออกลูก น่าจะออกลูกพอดีครับผม ใครอยากมาชม หรือว่าใครอยากจะมาอุดหนุนก็มาได้นะครับ ตัวนี้ผมถ่ายคร่าวๆให้ดูนะครับผม ทุเรียนมัน อยู่ประมาณ ผมปลูก ประมาณห้าไร่นะครับ ทุเรียน นะครับ ดูลมครับดูลม ครึ้มทั้งวันนะวันนี้ ดูต้นทุเรียนนะครับผม โยกเลย มืดมาแล้วครับผม ก็ คลิปนี้ก็ปิด เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกด ไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับผม ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับผม เราจะมาทำคลิปต่อ น่าจะเป็น คลิป กับทุเรียนนี่นะครับผม ทุเรียนออกดอกมันไง ช่วย เป็นกำลังใจนะครับ แค่นี้นะครับผม บาย